สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะ เรามาทำคลิปแรนดอมตอนบ่ายนะคะ บ่ายนี้เขาฝากมาบอกคุณว่าอะไร คลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ ถ้าคุณอยากให้ตรงมากขึ้นทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้นะคะ ใครสนใจสมัครสมาชิกนะ มี ห้าสิบบาท แปดสิบบาท และ หนึ่งร้อยบาท สมัครแล้วก็แคปหลักฐานมาดูดวงฟรีได้ทางไลน์นะคะ หรือใครอยากกดคำว่า Super Thanks นะคะ หรือคำว่าขอบคุณอยู่ใต้คลิปด้านล่างข้างๆปุ่มแชร์ หรือจะทักมาส่วนตัวก็ได้นะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยอ่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะจ๊ะ ฉันน่ะชอบเธอนะ อยากจะถือความรัก อยากจะเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเล อยากจะ take action ให้เธอได้รู้ อยากจะคุย อยากจะสื่อสาร มีเรื่องมากมายเลยที่อยากคุยอยากบอกเธอ อยากให้เธอได้รู้ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะได้พูดไหม ฉันน่ะจริงจังกับเธอนะ ฉันน่ะกำลังจะประสบความสำเร็จในหลายๆเรื่อง ขาดแต่เรื่องเธอนี่แหละ ฉันก็หวังว่าเรื่องความรักเรื่องของเรามันจะประสบความสำเร็จด้วย ตั้งแต่เดินทางห่างกันหรือไม่ค่อยมีเวลาให้กันหรือเราปล่อยมือจากความสัมพันธ์กันไป ฉันก็อยากจะเดินกลับมา มาขอโอกาสมาเริ่มต้นกันใหม่ มาประคับประคองความสัมพันธ์กันใหม่ เพราะฉันมีความสุขนะที่ได้เจอเธอ เราจะฝ่าฝน เราจะผ่านสายรุ้งต่างๆ ผ่านธรรมชาติ ผ่านความสุขไปด้วยกัน แม้ตอนนี้มันจะเหนื่อยภาระของเรามันจะทำให้ความสัมพันธ์มันยิ่งหนัก แต่เราคุยกันได้ ฉันเชื่อแบบนั้น และฉันก็เชื่อว่าเธอเองก็เข้าใจ เธอเป็นคนนิ่งๆ เธอเป็นคนที่มีความมั่นคงในอารมณ์ และมีความมั่นคงในหัวใจ ฉันรู้ว่าเธออาจจะมีคิดมากอยู่บ้าง แต่ว่าเธอก็เป็นคนที่มีเหตุผล แล้วก็แม้ว่าตอนนี้เราจะห่างๆกันไป แต่ฉันก็เชื่อว่าเธอรู้ว่า เออฉันเป็นคนแบบไหน เธออาจจะคิดว่าฉันอาจจะเจ้าชู้มีเสน่ห์หรือจะมีใครหรือเปล่า แต่ฉันก็เชื่อว่าเธอเองเนี่ยจะเชื่อในความรู้สึกของตัวเองเป็นหลัก จะไม่ เอ่อ จะไม่เชื่ออะไรในสิ่งที่ตัวเองยังไม่ได้เห็น หรือแบบยังไม่ได้ปักใจเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดนั้นว่าฉันจะมีใคร ฉันคิดว่าเออคนเรามันก็มีโอกาสที่จะคิดมากแหละ แต่เธอจะให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ แล้วเธอก็จะให้เวลาฉันพิสูจน์ด้วย แม้ว่าบางครั้งเธอจะคิดมาก แต่เธอก็ไม่เคยพูดออกมา ฉันรู้ว่าเธอเครียดนะ แต่เธอก็พยายามทำตัวชิลๆ หรือเธอก็จะหาอะไรก็ได้ที่ทำแล้วเธอมีความสุข เธอก็จะพยายามลืมเรื่องลบๆ หรือทิ้งพลังงานลบๆไป ซึ่งมันเป็นอะไรที่น่ารักนะ เธอมักจะมีมุมของความโดดเด่น มีมุมของความ เป็นดาวหรือมีมุมของความเยียวยาจิตใจหรือเธอมีพลังอะไรใหม่ๆสดใส มาตลอดเลย ด้วยความที่เธออาจจะเป็นคนที่รักตัวเองมากๆเธออาจก็เลยแบบพยายามที่จะไม่โฟกัสกับสิ่งที่ทำให้ทุกข์ อะไรที่มันทุกข์อะไรที่มันเศร้าอ่ะเธอมักจะขจัดไปเร็วเสมอ ซึ่งมันก็ดีนะ ที่ผ่านมาฉันรู้ว่าเธอก็พยายามเธอเป็นฝ่ายทุ่มเทเป็นฝ่ายง้อเป็นฝ่ายยอมมาตลอด และฉันก็ไม่ไม่ค่อยแสดงออกบางทีก็ทำเหมือนไม่ได้สนใจด้วย แต่พอเธอรู้สึกว่าเอ้ยแบบนี้มันไม่ได้มีความสุขนี่เธอก็ไปหาวิธีทำให้ตัวเองมีความสุข แต่เธอก็ฟังในสิ่งที่ฉันพูดฟังฟังในสิ่งที่ฉันอธิบายในขณะเดียวกันเธอก็ รู้จักทำให้ตัวเองมีความสุขได้ด้วยอ่ะซึ่งมันก็ยากนะที่จะหาคนที่ปรับสมดุลอะไรได้ขนาดเนี้ย ซึ่งกว่าจะทำได้ขนาดนั้นเธอก็ผ่านเรื่องราวความเสียใจมาเยอะแหละ ฉันก็รู้ว่าเธอก็เคยเสียใจผิดหวัง ฉันก็รู้ว่าเธอเคยคาดหวังหรือเธออยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนอ่ะมันก็ทุกข์แต่ตอนเนี้ย เธออะเลิกคิดมากแหละเลิกดราม่าเธอมีความสุขกับสิ่งที่เป็นอยู่ และฉันก็รู้ว่าเธอก็เข้าใจว่าฉันรัก และเธอก็รู้วิธีในการควบคุมฉันได้แล้วหลังจากที่เธออดทนมานาน ฉันก็ขอบคุณเธอนะ ตอนนี้ฉันใกล้ได้เวลา take action แล้ว เพราะว่าที่ผ่านมาหนีปัญหามามากพอสมควรแล้วปล่อยให้เธออยู่กับปัญหา ตอนนี้มันถึงเวลาที่เราจะได้มีความรักที่อบอุ่นความรักที่แสนดีสักที มันจะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วนะเธอจะมีความสุขหรือเธอควรจะได้รับในสิ่งที่เธอควรได้รับได้แล้ว เรามาสร้างครอบครัวหรือเรามาจริงจังกับความสัมพันธ์กันเถอะขอบคุณนะที่ผ่านมาเธอเป็นคนรักที่ดีเธอเป็นคน ที่น่ารักกับฉันมากๆและฉันก็โชคดีมากๆเลยนะที่ได้เจอเธอ ถ้าไม่ถ้าไม่ได้เจอเธอฉันก็ยังไม่รู้เลยว่า ฉันจะฉันจะมีความรักที่มีความสุขขนาดนี้ไหมขอบคุณเธอจริงๆนะ นี่คือข้อความนะคะตอนบ่ายที่เขาฝากมาบอกคุณนะคะเรามาดูธาตุหรือราศีกันหน่อยเราดูในนี้ก่อนละกัน นะคะจะมีธาตุไฟนะคะเมษสิงห์ธนูราศีมังกรธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะราศีกุมนะคะธาตุดินกันย์พฤษภมังกรนะคะอ่ะบางรูปนุ่นจะโชว์ให้ไม่ได้นะเพราะบางทีอ่ะ มันมันเป็นรูปที่อ่ะอาจจะมีแบบนิดนึงนะคะ อ่ะมีธาตุลมเมถุนตุลกุมธาตุดินกันย์พฤษภมังกรนะคะ แล้วมีราศีมีนนะคะ อ่ะมีอะไรอีก มีธาตุน้ำไปแล้วเนาะธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกค่ะ มีราศีธนู มีราศีสิงห์นะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูเปิดราศีอันนี้ มีราศีพฤษภ ราศีเมษ ราศีตุล ราศีมีนค่ะ เดี๋ยวมาดูชาตินะคะ เออ มาดูชื่อเล่นชื่อจริง นามแฝง Facebook ไอ จี นะคะ ของคุณหรือว่าของเขานะคะ มีตัว I ตัว Z หรือตัว N ค่ะ ตัว C นะคะ ตัว U ตัว O นะคะ อ่ะ ขออีกละกัน มีตัว P มีตัว Y มีตัว K ค่ะ วันศุกร์นะคะ วันพุธ วันเสาร์ วันพฤหัสนะคะ วันอังคารนะคะ ประมาณนี้ ส่วนใครที่อยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติมนะคะ ดูดวงส่วนตัวได้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ใครต้องการสนับสนุนช่องสามารถกดคำว่าขอบคุณ Super Thanks ด้านล่างนะคะ หรือจะสมัครสมาชิกนะคะ มี ห้าสิบ บาท แปดสิบ บาท และ หนึ่งร้อย บาทสมัครแล้วก็แคปหลักฐานมาดูดวงฟรี หรือจะทักมาสอบถามนะคะ ทางไลน์ก็ได้เช่นกัน เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เฮงๆ รวยๆ ปังๆ มีความสุขมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย